สวัสดีครับ วันนี้ก็ มีอาการอีกแล้วครับ เรื่องของการสตาร์ทไม่ติด น่าจะจากจากการที่สังเกตดูจากที่เคยทำมาแล้วมันจะเกี่ยวกับพวก ไดสตาร์ทนะครับ ดูนะครับไดสตาร์ท
อย่าเพิ่งเร่ง
นะครับ มันจะมีเสียงติ๊กตอกติ๊กตอก อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทำกันดูเลยนะครับ
มา
ก่อนอย่างแรกเลยนะครับเราก็ เอ่อตรงหม้อกรองอากาศจะได้ง่ายครับ น็อตก็จะมีอยู่หกตัว
มีโค
นี่นะครับ
อ
นี่ครับด้านในเราจะต้องถอดตัวนี้ออก นี่ครับ เราจะต้องถอดตัวนี้ออก
รอ
นี่ไดสตาร์ทตัวนี้ครับ เดี๋ยวตัวนี้นะครับ
อีชอ
ดูนะครับ
โอ
บล็อกเหลี่ยมเราจะใช้อยู่สองเบอร์ครับ จะใช้เบอร์สิบกับเบอร์แปด
เอตา
แล้วก็
โอ
เราจะมีไขควง
เกเร
อากาศตัวนี้จะ
ยู
มีอยู่สองตัวครับ นี่ครับสังเกตดูนะครับหนึ่งตรงนี้หนึ่งตัว แล้วก็ตรงนี้หนึ่งตัว
โน
เราต้องถอดทั้งสองตัวนี้ก่อนนะครับ
โ
ก็ถอดออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ นี่นะ
ลาอา มาดูโล
ตัวตอนนี้จะมีน็อตอยู่หนึ่งตัวครับ
ไฟ
ถ้าเรา
ไฟ
เราอยากจะดึงตัวนี้ออกดึงเลยแล้วเราจะทดลองจากตรงนี้ได้เลยนะครับ
ไฟไฟ
นี่ครับ อันนี้ก็เป็น เสร็จ
ใจไอไอสออีสออีสี สออีสี
ตัวนี้น่าจะต้องไม่มีเสียง ทดลอง
รอเออเออเออยอเออเยอ รอเออเรอ แล้วก็
ลงกับเครื่องเพราะว่า โอกาสที่มันจะลงกาวคือมันจะทำให้สตาร์ทเครื่องไม่ติดครับ
รี อาดูโรมา อีอี อาอา จออีใจถ้าไม่ต้องมีท่าท่องนี้
มันก็นั่นค่ะ
ปา ฝา
มาฟาฟอไอ
ไฟ
เออ ก็บอกฟออาตา
รออาตา ตานี่มันจะมีที่ไหน
นะครับ เราจะแกะเช็คดูนี้
ไทยนาที่ไทยนาไทยของที่ไทยเลี้ยงควายสองตัวอยู่แล้วตอนนี้เจ้าของมาจากที่แบบก็ตาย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 
สมัยก่อนสมัยก่อนเลยใช่ไหม
อืมใช่
เพราะว่าเราจะไปย้อนไปสมัยก่อน รอไอไฟ
รออานา
รออานา
ตาไฟไปนะ ฟออา
ถ้ามันไม่ต้องสะกดนะ
ด้านในก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ นี่เราก็
อา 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 อาไอ
เรียบอย่างนี้มันอ่ะ อ่ะ
นี่ครับสปริงด้านในมันนะครับ
ตาไอ
เรียบให้มันอ่ะ
ปกติ
อุ้ย ตาก็ได้อยู่แล้ว
แสดงว่าอาจจะ มีการลงกาวนิดหน่อย
ตามตามเอาหนูว่ามาเห็น
ตาไอ
เราจะใช้ตัวช่วยครับ
ไปมาตา อา
นี่นะครับเราต้อง แหย่ตัวนี้เข้าไป
นา
แล้วก็เอาตัวนี้หนีบไปครับ
มี
เพื่อว่าเราจะได้ใส่ทุ่นลงไปง่ายๆครับ
ชา
ตัวนี้ก็เหมือนกันครับฝั่งนี้ ก็ต้องแหย่ลงไปครับ ก็
มา
ไก่
ใช้ตัวนี้ครับ
นะ
ไก่
นะ
กา
เออ
กา
มีบากาไนกา
นี่นะครับ คลิปนี้ก็จะยาวหน่อย
ไม่
มีอะไร
ไม่เอาน้ำ
อ่าน
นี่นะครับ เราก็ ค่อยๆแหย่
มี ยา ตา
พอเราแหย่ได้
ตา
เราก็เอา อันนี้หนีบไว้อย่างนี้ครับ
อ่ะดิ
นี่ครับจะได้อย่างนี้ครับ
อา
แล้วเราก็ใส่ตัวนี้ลงไปครับ
มี
นี่ครับ แต่เราดูแล้วลักษณะเราอาจจะต้องดึงลูกปืนขึ้นมานิดนึงครับ
วอ
รู้สึกว่าลูกปืนมันอาจจะ ต่ำไปหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่เราจะต้องดึง
อา
ไป
ลูกปืนตัวนี้ขึ้นมา
ชา
นิดนึง
นะ
เพื่อว่า
มี
จะได้ให้ มันคล่องขึ้นครับ
ตาคา
นี่ครับ นี่นะครับ
อย่าเพิ่งพูดสิ
ตัวช่วยดึงลูกปืนขึ้นมานิดนึง
มันจะเล็ก ลูกจะได้อยู่ไหมลูกเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็ได้แล้วเชื่อไหม
แล้วก็ปรับ ให้เกิด ความเหมาะสมนะครับ
เนี่ยเขาเป็นอะไร
ว่า
ว่าคนเราว่า ตอนตอน ถ้าต้องการอ่านได้ทั้งหมดนี่ก็ต้องการไป ยิ่งก่อนได้ทันทีก็ได้
ไม่มา ไม่ได้ค้าหรอก
นี่นะครับ ดึงออกมานิดนึง
แค่คนเดียวเอง
โอเค พอดึงออกมานิดนึงแล้วก็ สวมเข้าไปเลยครับ
ใครได้การเล็กมา
อ่า เราจะเสียบเข้าไปนะครับ นี่เราก็ปล่อยออกได้นะครับตัวนี้ แล้วเราก็
แล้วแล้ว
ตอนนี้เราจะปิดแล้วนะครับ
น้องอยากอ่านกันเรียน
ในการโหลดแต่ละครั้ง
กันเรียนกันเรียนกันอย่าง
เราจะใช้กำลังจากแบตเตอรี่
มันจะให้เรียนกันเล็กๆกัน
ในการโหลดนะครับ
เล็ก
นี่นะครับ
ไม่ถึงบอกเธอนะ
เราจะมาลองกัน
ยังไงอ่ะ
เดี๋ยวนะครับ
แต่อันนี้เป็นการเองนะ
นี่นะครับเราก็จะมา ประกอบเข้า ที่เดิมครับจากที่เราได้ทดลอง
ฮะ
กระดาษทรายนะครับขัดขัดที่ก้นขัดที่หัวคอมของทุ่นนะครับ ขัดแล้วก็ประกอบแล้วก็ใช้นี้ขัดอีกรอบหนึ่ง ดูนะครับ นี่ครับ มันจะหมุนฟรีมากนะฟรีฟรีฟรีเลยนะครับครับ เราจะเสียแบบ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราจะมาประกอบอันนี้เข้าเลยนะครับ ค่อย ลองสตาร์ทดูเลยครับ ดูครับ เสร็จเรียบร้อย อ่า นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่
ไม่ต้องเร่ง
นี่ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ